ข้อความจาก Great Central Sun ฉันคือ Great Central Sun ฉันส่องแสงอย่างต่อเนื่อง ง่ายดายและมั่นคง ฉันไม่มีการเปลี่ยนแปลง และแสงของฉันจะไม่ถูกซ่อนอีกต่อไป แสงไฟสว่างจ้าของฉัน หลายคนเป็นดวงดาวที่เป็นตัวเป็นตน คุณกำลังทำให้ไกอาของคุณสว่างไสวด้วยความสง่างาม และความสะดวกของเจ้านายที่คุณเป็น คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญจากอารยธรรม โลก อาณาจักรมิติ และไทม์ไลน์อื่นๆ แท้จริงแล้วคุณคือ จากกาแล็กซีอันไกลโพ้น แต่ถึงกระนั้นเราทุกคนก็เชื่อมโยงต่อกัน ในฐานะเครือข่ายประสาทขนาดใหญ่ของซอส ฝึกฝนทักษะการเรียนรู้ การเติบโต และการขยายตัว จักรวาลเป็นนิรันดร์ กว้างใหญ่ และเป็นอิสระ จิตวิญญาณของคุณก็เช่นกัน คุณมีอิสระในการเลือกประสบการณ์บนโลก และหลายคนเลือกที่จะตื่นขึ้นในเวลานี้ หรือไม่ตื่นขึ้น ติดอยู่ในความฝัน ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่น่ายินดีเสมอไป ฉันคือดวงอาทิตย์กลางที่ยิ่งใหญ่ แสงสว่างของฉันไม่สามารถซ่อนได้ เพราะฉันคือตัวฉันเอง ฉันสามารถเชื่อมต่อกับฉันอย่างลึกซึ้ง เพราะมีแสงสว่างและความงดงามเหมือนกัน โลกของคุณต้องการแสงสว่างของฉัน แสงสว่างของคุณมากกว่านี้ โลกของคุณเต็มไปด้วยความมืดมิด และตอนนี้แสงสว่างอันยิ่งใหญ่กำลังจะมา และตอนนี้อยู่ที่นี่ในคลื่นของแสง ที่ผจญที่คุณทั้งหมดกำลังประสบอยู่ในเวลานี้ การปรับเติบโตและการขยายคลื่นของความเข้มที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้คุณอยู่ลึกเข้าไปในแถบโฟตอน ซึ่งแสงของฉันรู้สึกง่ายขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่กระฉับกระเฉงสามารถมองเห็นได้บนไกอาของคุณในตอนนี้ และถึงเวลาแล้วที่สิ่งเก่าจะถูกปล่อยออกมาสำหรับการขยายตัวของสิ่งใหม่ที่จะหยั่งรากลึก สัมผัสแสงสว่างภายในใจ และให้เรากระตุ้นสิ่งที่จำเป็นต้องเปิดใช้งานต่อไป ให้เราเรียงดวงอาทิตย์ของเราด้วยกัน ฉันกำลังเห็นดวงอาทิตย์กลางที่ยิ่งใหญ่เรียงแถวกับดวงอาทิตย์ใจกลางดาราจักรของเรา ส่องแสงผ่านดวงอาทิตย์ของเรา สู่ดวงอาทิตย์ภายในของเรา และดวงอาทิตย์ภายในของไกอา ทุกคนเข้าแถวกัน และมีความเข้าใจความรัก แสงวาบวับและรุนแรงมาก ให้แสงโฟตอนิกเพิ่มเติมของการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ในหลอดเลือดทางกายภาพของคุณ ทั้งหมดกำลังดำเนินการ ฉันเป็นดวงอาทิตย์กลางที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาลทั้งหมดอยู่ในแนวเดียวกัน มีพวกเราหลายคน ฉันเป็นคนแก่แก่ที่สุด ที่ว่างสำหรับคนอื่น ขณะที่พวกเขาเติบโต สำหรับทั้งหมดคือการขยายตัว ทั้งหมดกำลังขยายตัว ฉันเห็นวัฏจักรชีวิตของดาวฤกษ์ ชื่นชมยินดีที่มีชีวิตอยู่เหมือนฉัน เรียนรู้บทเรียน รวบรวมข้อมูล สร้างความสัมพันธ์และเครือข่าย ดาวฤกษ์ที่ใหญ่กว่านั้นกว้างใหญ่ไพศาลมาก จนสามารถรับรู้โดยรวมได้มากขึ้น และฉันรู้สึกว่าพวกมันจำนวนมากอาศัยอยู่โดยสิ่งมีชีวิตในมิติที่สูงกว่า ซึ่งอาศัยอยู่ที่นั่น คล้ายกับดาวเคราะห์ แต่เนื่องจากพวกมันมีมิติที่ต่างกัน ร่างกายของพวกมันจึงสามารถรับแสงได้ ข้าพเจ้าเห็นเมืองสว่างในดวงอาทิตย์ของเรา และสิ่งมีชีวิตที่มีแสงสูงอาศัยอยู่ เราทุกคนเชื่อมโยงกันอย่างแท้จริง ฉันรู้สึกอย่างแท้จริงว่าจักรวาลกำลังกลั้นหายใจสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ เราได้ฉุดรั้งทุกคนไว้ไกลถึงการขึ้นสู่จักรวาลนี้ ฉันเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ระหว่างมิติ มิติที่สูงกว่ามีดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ ดาวและอารยธรรมอีกมากมายที่เรามองไม่เห็น จักรวาลเต็มไปด้วยชีวิต เรามีทุกอย่างจำกัดอย่างไม่น่าเชื่อ และทุกคนกำลังเชียร์เราเพื่อขยายไปสู่ระดับต่อไป ดวงตะวันกลางดวงใหญ่เป็นตัวกระตุ้น เปล่าหรอก ฉันเป็นคนที่ส่องแสงผ่าน นั่นคือสิ่งที่คุณเป็นเช่นกัน จะเป็นที่แสงส่องผ่าน มันเป็นเรื่องง่าย อย่าทำให้มันซับซ้อน มันจะเป็นอย่างอื่นได้อย่างไร ให้แสงส่องผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ ในความสัมพันธ์ของคุณ ในด้านการเงินของคุณ การรับใช้ของคุณ ในความรักของคุณ และคุณจะพร้อมสำหรับความสง่างาม และการเปลี่ยนแปลงขั้นสุดท้ายจากสิ่งที่เป็นอยู่ คือสิ่งที่จะเป็น แต่ฉันพูดสุดท้ายอย่างแผ่วเบา เพราะเป็นสิ่งมีชีวิตนิรันดร์ที่คำนั้นมีความหมายเล็กน้อย ใช่ คุณมีคำถามอื่นๆหรือไม่ Great Central Sun ฉันต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่คาดหวัง เด็กๆยังไม่ถูกสร้างขึ้น มันจะเหมือนความตื่นเต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเช้าวันคริสต์มาส สัมผัสความตื่นเต้นของเด็กน้อยที่กำลังวิ่งลงมาชั้นล่าง และกำลังจะเปิดของขวัญ ของขวัญของคุณ ของประทานแห่งพรสวรรค์ ความเข้าใจ ความทรงจำ ความแข็งแกร่ง หลายสิ่งหลายอย่างกำลังเผยให้คุณเห็น จงเป็นเหมือนเด็กน้อย จงตื่นเต้นและอยู่อย่างสงบสุข มีทัศนคติต่อสิ่งนี้ และรู้ว่ามันทำไปแล้ว ชีวิตคือของขวัญ จงเป็นของขวัญให้ผู้อื่น ให้แสงแห่งความรักของฉัน ความรักของทุกสิ่งที่ไหลผ่านคุณ และเป็นท่อของการเปลี่ยนแปลง ฉันกำลังส่งการกระตุ้นให้คุณเข้าสู่ดวงดาวในดวงใจของคุณ ดวงอาทิตย์ในดวงใจของคุณ เพื่อที่เราจะสามารถอยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น ก้าวไปอีกขั้นในการเต้นของจักรวาลอันยิ่งใหญ่นี้ ในเวลานี้ เด็กๆต้องการแสงแดดมากกว่านี้ ปล่อยให้เซลล์รับแสงในตัวคุณถูกกระตุ้น สัมผัสหญ้าสีเขียวใต้ฝ่าเท้าของคุณ และบดบังแสงนี้ให้ไกอา คุณกำลังทำงานที่ยอดเยี่ยม ฉันคือดวงอาทิตย์กลางที่ยิ่งใหญ่